สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยากจะเอาความสวยค่ะมาฝากคุณผู้หญิงกันคือเอ่อถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยคือคนเราเอาอย่างนี้กันแบบว่าเกิดมาไม่ perfect ทุกอย่างใช่ไหมคะแต่ว่าค่ะคุณสามารถจะทำได้คุณสามารถจะทำผิวใส คุณจะทำอย่างไรนะคะเราลองมาฟังกันว่าเฮ้ยวิธีการที่จะทำผิวใสผิวสวยผิวใสอะไรอย่างเงี้ยคุณควรจะทำยังไงอย่างแรกเลยค่ะเวลาผ่านไปนานเนี่ยริ้วรอยอะไรก็จะต่อเออก็จะมาหาเราเราก็ต้องต่อต้านมันนะคะด้วยสำหรับใบหน้าแล้วก็ลำคอนะคะคุณควรใช้มาร์คบำรุงหน้าค่ะมาร์คนะคะที่มีส่วนผสมของเรตินอลหรือว่าวิตามินสารสกัดจากเออสารสกัดจากไวน์แดงหรือว่าโปรตีนจากข้าวสาลีแล้วก็คอลลาเจนนะคะที่เรารู้กันว่าเออคอลลาเจนเนี่ยมันแบบว่ามันดีต่อหน้ามันดีต่อผิวเราเพราะว่ามันจะช่วยยับยั้งอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่แบบว่าคนอายุมากคอลลาเจนมันก็ในในร่างกายของเราเนี่ยมันก็จะหมดไปแล้วก็พวกนี้เนี่ยนะคะมันจะช่วยบำรุงแล้วก็ยกกระชับผิวค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าผิวเนี่ยเมื่อยล้าหรือว่า เขาเรียกว่าเมื่อยล้าแบบ ยังไงอะแบบมันมันไม่ค่อยได้หยุดพักย่อมแสดงว่าผิวของคุณเนี่ยสูญเสียคอลลาเจนแล้วนะคะเมื่อผิวคุณเอ่อสูญเสียคอลลาเจนผิวบางลงแล้วก็เขาเรียกว่ามีอีลาตินนะคะน้อยลงด้วยก่อให้เกิดริ้วรอยค่ะก่อให้เกิดริ้วรอยนี่หยับหย่อนแบบว่าหย่อนยานอะไรอย่างเงี้ยเมื่อผิวหน้าคุณค่ะเมื่อยล้าจึงเป็นการเตือนให้คุณหันมาเอาใจใส่ผิวคุณนั่นเองนะคะด้วยการใช้ครีมและก็การใช้ครีมกระชับผิวหรือว่ามาร์กหน้าแบบว่ามาร์กหน้าสัปดาห์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่สองเลยค่ะการทำความสะอาดคือสำหรับผู้ที่มีผิวหน้าบอบบางนะคะแบบว่าแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยควรมาทำความสะอาดผิวหน้าสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะส่วนผู้ที่มีผิวผสมผิวผสมนี่คือแบบว่าเอ่อมันมากเกินไปพอเวลาใช้เฉพาะหน้ามันมากเกินไปหน้าก็จะแห้งแต่พอไม่ใช้หน้าก็จะมันอะไรอย่างเงี้ยนี่คือผิวผสมนะคะควรใช้ผลิตภัณฑ์มาร์กหน้าที่มีส่วนผสมของแร่ธาตุต่างๆค่ะหรือว่าน้ำมันขิงเป็นการที่ว่าทำความสะอาดผิวให้ลึกถึงรูขุมขนเลยนะคะสามารถที่จะขจัดแล้วก็ดูดไขมันส่วนเกินออกจากใบหน้าได้ด้วยค่ะอย่างที่สามค่ะให้ความชุ่มชื่นแก่ผิวของเราค่ะความชุ่มชื่นเนี่ยนะคะการมาร์กหน้าก็ให้เอ่อความกระปรี้ กระปี้กระเป๋าแล้วก็เติมความชุ่มชื่นเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าได้ด้วยนะคะควรเป็นครีมหรือว่าโฟมที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากทะเลสารสกัดจากทะเลนะหน่อไม้แตงกวา เอ่อเขาเรียกว่าไงน้ำมันโจโจบาอะไรอย่างเงี้ยจะช่วยสมานผิวที่แห้งเป็นริ้วรอยนะคะให้ชุ่มชื้นแล้วก็คลายตัวจากรอยย่นเล็กๆได้ค่ะ ต่อไปค่ะเป็นเผยผิวใสค่ะ คือทุกคนเนี่ยก็ต้องมีอยากที่จะหน้าเนียนหน้าใสอะไรอย่างเงี้ย ผิวอ่อนๆอย่างเช่น ผิวของวัยรุ่นนะคะมักจะเกิดสิวบ่อยๆเลย แล้วก็จะเป็นสิวที่อักเสบด้วย จึงต้องการที่จะดูแลเป็นพิเศษนะด้วยการที่ว่ามาร์กหน้าสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนั่นเอง ด้วยผลิตภัณฑ์มาร์กหน้าที่มีส่วนผสมของดินสีเขียว ดินสีเขียว ดินโคลน เอ่อ พืชพันธุ์ธรรมชาตินะ อย่างเช่น อะโวคาโด แล้วก็สารสกัดจากสมุนไพร หรือว่าดินคาโอลีนนะคะ จะทำให้ผิวหน้าเนี่ยเรียบเนียน แล้วก็ไม่ เขาเรียกว่าไม่เยิ้มด้วยความมันอะไรอย่างเงี้ย กำจัดผิวตายด้านแล้วก็ตกสะเก็ดค่ะ เราจะทำยังไง ถ้าเกิดว่าหากส่องกระจกแล้วเห็นใบหน้าของตัวเองซีดเซียวไม่มีชีวิตชีวาเลย แถมยังแห้งกร้าน แห้งกร้านไม่น่าดูอีกนะคะ ก็แสดงว่าผิวตาย ผิวตายด้านเนี่ยตกสะเก็ดเกาะติดที่ใบหน้าค่ะ คือดังนั้นนะคะ คุณเนี่ยจึงควรที่จะกำจัดผิวตายด้านเนี้ยออกไปให้หมด ด้วยการใช้เจลมาร์กหน้าค่ะ เจลมาร์กหน้านะคะ ซึ่งเป็นฟิล์มใสค่ะ เป็นฟิล์มใสนะคะ ทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วก็ค่อยๆล้างออกจากล่างขึ้นบน จากล่างขึ้นบน โทษทีค่ะ จากล่างขึ้นบนนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการดูแลบำรุงหน้าอย่างสม่ำเสมอเลยนะคะ คือผิวหน้าของคนเราเนี่ยก็ต้องการที่จะแบบว่าการเอาใจใส่เป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย คุณเนี่ยควรที่จะดูแลผิวหน้าคุณอย่างสม่ำเสมอเลย อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าผิวแท้แห้ง เออเขาเรียกว่า <laughs> โทษทีอะ ถ้าเกิดว่าผิวแห้งก็ใช้ครีมมาร์กหน้าถูกต้องไหมที่ให้ความชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่แห้งหรือว่าผลิตภัณฑ์มาร์กหน้าอื่นๆก็ได้ที่เหมาะสมกับผิวของคุณละกัน เอ่อ เพื่อที่จะให้ผิวคุณเนี่ยผ่อนคลายแล้วก็เติมพลังให้กับผิว ขจัดสารตกค้างบนใบหน้าแล้วก็ช่วยให้ผิวหน้าเนี่ยอ่อนเยาว์นะคะ น้ำมันหรือว่าดอกกุหลาบเนี่ยจะทำให้ผิวหน้าเนี่ยเต่งตึงค่ะ น้ำมันหรือว่าดอกกุหลาบเนี่ยนะคะ น้ำโทษทีค่ะ น้ำดอกกุหลาบ น้ำดอกกุหลาบเนี่ยทำให้ผิวหน้าคุณเนี่ยเต่งตึงขึ้น เอ่อเขาเรียกว่าอะไร โคเอนไซม์ คิว สิบ แล้วก็วิตามิน อี นะคะ จะทำให้ผิวหน้าของคุณเนี่ยเรียบเนียน ควรมาร์กหน้าสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยมาร์กหน้าเลยก็ อืม ลองทำดูนะคะ เผื่อที่จะได้สวยใสเด้งนะจ๊ะ สดใสแบบว่า อืม ไม่มีสิว ไม่มีอะไรอย่างงี้ ก็ลองดูละกันค่ะ วันนี้ก็ เอ่อ เว็บก็คือที่นี่ละกันนะคะ ที่นี่ ดอท คอม ค่ะ บ๊ายบาย